ดาวตกผีเสื้อ กระบี่ตอนที่ยี่สิบสี่ ระหว่างการเลือกข้าง ตอนนี้แม้ไม่ใช่ยามเที่ยงคืน แต่ภายในห้องปราศจากบุคคลอื่นอีก เม่งแชฮุนฟุบกายอยู่บนเตียงน้ำตาราดรดหมอนหนุนจนเปียกโชก เซี่ยวเตี๊ยบเป็นธิดาของเล่าแป๊ะท่านไม่อาจฆ่าเล่าแป๊ะเอียบเสียงที่สละชีวิตตนเองเพราะเพื่อบ่งบอกเรื่องสองประการนี้ต่อเม่งแชฮุนเอียบเสียงต้องการให้มันมีชีวิตสืบต่ออยู่ร่วมกับเซี่ยวเตี๊ยบครองคู่กันอย่างเป็นสุขนี่เป็นเรื่องเอียบเสียงทำไม่ได้แล้วเราล่ะกระทำได้หรือไม่เม่งแชฮุนกำหมัดแนบแน่นสัตย์สาบานต่อตนเองว่าต้องกระทำให้จงได้นี่เป็นหนทางเดียวที่มันจะทดแทนเอียบเสียงได้ เม่งแชฮุนแม้ยังติดค้างพระคุณก่อเล่าตัวมากมายแต่ภายหน้ายังมีหนทางทดแทนได้เม่งแชฮุนต้องถอนตัวจากภารกิจครานี้ออกจากสถานที่นี้ในบัดดลแต่มันออกไปได้หรือนอกอุทยานมีสุสานจำนวนมากภายในหลุมล้วนกลบฝังสหายของเล่าแป๊ะ ไม่ว่าผู้ใดก็เพียงเข้าร่วมขบวนการพวกเราก็อย่าหมายปลีกตัวพราจากท่านแม้ต้องตายก็ตายในที่นี่แต่ไม่ว่าเป็นหรือตายเล่าแป๊ะจะดูแลท่านเป็นอย่างดีนี่เป็นคำพูดที่ลุกเฮียงชวงกล่าวกับเม่งแชฮุนขณะผ่านหลุมฝังศพเหล่านั้นขณะว่ากล่าวจิตใจลุกเฮียงชวงคล้ายสะทกสะท้านยิ่ง เม่งแชฮุนตอนนั้นไม่ทราบลุกเฮียงชวงกล่าวด้วยความสะทกสะท้อนหรือกำลังกระตุ้นเตือนสติมัน เม่งแชฮุนมักรู้สึกท่าทีลุกเฮียงชวงแสดงต่อมันพิเศษพิสดารยิ่งโดยเฉพาะเมื่อครู่ขณะให้มันปลิดชีวิตเย็บเสียงท่าทีของมันยิ่งลึกล้ำคล้ายล่วงรู้ความลับของมันและความสัมพันธ์ระหว่างมันกับเย็บเสียงแต่ลุกเฮียงชวงไม่ได้คุกคามมันกระทำเรื่องราวใดๆลุกเฮียงชวงอาจยินยอมปลดปล่อยเราไปแต่เล็กบวงเทียนเล่า ขณะที่จิตใจอันพลุ่งพล่านของเบ่งแชฮุนค่อยสงบลงเริ่มครุ่นคิดถึงเรื่องราวมากมายกว่านี้ กระทั่งเอียบเสียงยังทราบว่าไม่สามารถฆ่าเล่าแปะเล็กบวงเทียนไหนเลยไม่ทราบได้เล่าความสัมพันธ์ระหว่างเล็กบวงเทียนกับเล่าแปะสนิทสนมกว่าทุกผู้คนย่อมต้องเข้าใจเล่าแปะกระจ่างกว่าบุคคลอื่น มันเมื่อทราบว่าเราไม่สามารถสังหารเล่าแปะไฉนยังว่าจ้างเรามาปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ น้ำตาเหม่งแชฮุ้นเหือดแห้งใจกลางฝ่ามือกลับปรากฏเหงื่อยะเยียบไหลซึมเหม่งแชฮุ้นพลันพบว่าแผนการของเล็กบ่วงเทียนยังลึกซึ้งน่าสะพรึงกลัวกว่าที่มันคาดคิดไว้มากนัก จุดมุ่งหมายสำคัญในแผนการนี้ไม่ใช่ให้เหม่งแชฮุ้นสังหารเล่าแป๊ะหากแต่เล็กบ่วงเทียนคิดใช้เหม่งแชฮุ้นเป็นบันไดเล็กบ่วงเทียนจะอาศัยบันไดนี้เหยียบย่ำขึ้นไปเพื่อบรรลุถึงจุดหมายความคับแค้นรันทดของเหม่งแชฮุ้นพลันแปลเปลี่ยนเป็นเดือดดาลทะยานจิตไม่มีผู้ใดยินยอมเป็นบันไดของบุคคลอื่นให้ผู้อื่นเหยียบข้ามศีรษะตัวเองไปเหม่งแชฮุ้นลุกขึ้นเฝ้าลุกขึ้นนั่งเฝ้ารอคอย มันกำลังรอคอยเล็กบ่วงเทียนเหม่งแชฮุนทราบดีเล็กบ่วงเทียนไม่ยินยอมให้มันไปต้องรถมาเสาะหามันแน่นอน เล็กบ่วงเทียนเร็วกว่าเหม่งแชฮุนคาดคำนวณไว้เสียอีกลุกเฮียงชวงยังไม่กลับมาห้องหับนี้คล้ายไม่มีผู้อื่นปะปนอยู่จึงสงบสงัดยิ่งดังนั้นเล็กบ่วงเทียนพอผลักประตูเข้ามาเหม่งแชฮุนก็ได้ยินเสียงฝีเท้ามัน ฝีเท้าเล็กบ่วงเทียนแผ่วทุ้มและเนิบนาบคล้ายกลับมาถึงเคหสถานของตนเองแสดงว่าเรื่องทุกประการล้วนเปี่ยมความเชื่อมั่น สีหน้าท่าทีเล็กบ่วงเทียนยิ่งหนักแน่นเยือกเย็นไม่ว่าดูอย่างไรก็ไม่คล้ายเป็นคนทรยศที่มีอคติเคลือบแฝง ไม่ว่าผู้ใดคิดขายบุคคลเยี่ยงเล่าแป๊ะอดบังเกิดความ ไหวหวั่นไม่ไหวหวั่นไหวหวั่น ไหวไหวหวั่นแต่เนาะ ย่อมมาเกิดความหวั่นไหวไม่สบายใจมิได้แต่มันกลับนอกเหนือกฎเกณฑ์ใบหน้าเล็กบ่วงเทียนยังประดับด้วยรอยยิ้มน้อยๆเป็นรอยยิ้มที่ยึดถือบุคคลอื่นเป็นตัวง่วงงม เหม่งแชฮุนพยายามข่มความพลุ่งพล่านดานใจกล่าวเสียงเย็นชาท่านมาทำอะไร เล็กบ่วงเทียนยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าไม่มีใดเราเพียงแวะมาดูว่าท่านตระเตรียมพร้อมแล้วหรือไม่ตอนนี้ใกล้ถึงเวลาแล้วข้าพเจ้าไม่ได้ตระเตรียมไม่ได้ตระเตรียมหรือไม่ว่าท่านมีประสบการณ์ฆ่าคนมากมายปานใดก่อนก่อนลงมือฆ่าคนยังสมควรตระเตรียมตัวเหม่งแชฮุนสอดคำขึ้นข้าพเจ้าไม่ได้ตระเตรียมฆ่าคนแต่ท่านมิอาจไม่คอหากแม้นข้าพเจ้าต้องฆ่าคนคนที่ฆ่าไม่เช่าแล้วใช่เล่าแปะหากแต่เป็นท่านเล็กบ่วงเทียนคล้ายตื่นตระหนกยิ่งกล่าวว่า ฆ่าเราหรือเพราะเหตุใดเล่า เนื่องเพราะข้าพเจ้าไม่ชมชอบให้ผู้คนเหยียบข้ามศีรษะไปทั้งไม่ต้องการถูกคนใช้เป็นบันได บันไดอันใดหรือท่านที่ว่าจ้างข้าพเจ้ามาไม่ได้มุ่งหวังให้ข้าพเจ้าฆ่าเล่าแปะจริงๆนี่เพราะท่านทราบแต่แรกว่าข้าพเจ้าไม่มีโอกาสลงมือสำเร็จ สีหน้าเล็กบุงเทียนปราศจากความรู้สึกใดๆแต่แก้วตากลับหดเล็กลงกล่าวว่าอย่างนั้นเราใหญ่ต้องว่าจ้างท่านอาจบางทีท่านมีแผนประทุษร้ายเล่าแปะแล้วมิหนำซ้ำเชื่อว่าต้องประสบความสำเร็จยิ่งนั้นเรายิ่งไม่ต้องการว่าจ้างท่านมาแต่ท่านไม่กล้าแบกรับความผิดประทุษร้ายเล่าแปะเนื่องเพราะท่านกริ่งเกรงผู้อื่นล้างแค้นให้กับเล่าแปะยิ่งกริ่งเกรงบุคคลอื่นไม่ยอมรับโทษทันแทนท่านดังนั้นให้ข้าพเจ้ามารับแทนเล็กบุเทียนเค้นเสียงว่าบอกต่อไปท่านให้ข้าพเจ้าซ่อนตัวในถ้ำโพรงใต้พงเบญจมาศตระเตรียมประทุษร้ายเล่าแปะแต่ข้าพเจ้าอาจไม่มีโอกาสลงมือท่านก็พบเห็นข้าพเจ้าก่อนยังมีอีกเล่านับแต่ข้าพเจ้าเหยียบย่างมาอย่างที่นี่ท่านก็แสดงท่าทีไม่เชื่อถือข้าพเจ้าเล่าแปะย่อมไม่ระแวงสงสัยว่าแผนการนี้เป็นท่านวางไว้ท่านหากฆ่ากุมมือเพชฌฆาตให้กับเล่าแปะมันย่อมเชื่อถือท่านกว่าเดิม เล็กบัวเทียนกล่าวว่าจากนั้นเล่าท่านจะลงมือต่อเล่าแปะในช่วงเวลาที่มันเชื่อถือท่านที่สุดท่านเข้าใจว่าเราสามารถฆ่ามันหรือเม่งแชฮุนเค้นรอกกล่าวว่าท่านเป็นสหายกับเล่าแปะมาเนิ่นนานปีย่อมล่วงรู้จุดอ่อนมันซึ้งกระจ่างกว่าบุคคลอื่นอย่าว่าท่านวาง วางแผนการไว้แต่แรกเล่าแปะกลับไม่ระแวดระวังท่านมาก่อนดังนั้นท่านเห็นว่าโอกาสของเรามีมากมายยิ่งหรือในโลกหากมีผู้หนึ่งสามารถสังหารเล่าแปะคนผู้นั้นก็คือท่านเล็กบุงเทียนพลันหัวเราะแล้ว แต่หัวเราะอย่างพิเศษพิสดารยิ่งกล่าวว่าขอบคุณท่านท่านคล้ายประเมินเราจนสูงยิ่งเม่งแชฮุนกล่าวว่า ท่านหลังจากฆ่าเล่าแปะก็สามารถประกาศต่อทุกผู้คนว่าท่านฆ่ากุมมือเพชฌฆาตที่ลอบทำร้ายเล่าแปะถึงแก่ชีวิตได้ล้างแค้นให้กับเล่าแปะแล้วบุคคลอื่นย่อมยิ่งไม่ระแวงสงสัยต่อคำโป้ปดนี้ท่านก็ดำรงตำแหน่งสืบแทนเล่าแปะโดยชอบธรรมเค้นหัวเราะและกล่าวต่อนี่คือแผนการของท่านท่านไม่เพียงขายเล่าแปะท่านยังขายข้าพเจ้าเล็กบวงเทียนจ้องมองมันสีหน้ายังปราศจากความรู้สึกใดๆผ่านไปเนิ่นนานพลันยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าคิดไม่ถึงเจ้ากลับชาญฉลาดป่านนี้ผู้ที่ประกอบอาชีพมือเพชฌฆาตความจริงไม่บังควรชาญฉลาดป่านนี้มันยิ้มพลางอธิบายว่าเนื่องเพราะการเสี่ยงอันตรายลงมือฆ่าคนความจริงเป็นเรื่องโฉดเขลาประการหนึ่งฆ่าคนให้กับบุคคลอื่นยิ่งโง่บัดซบคนชาญฉลาดต้องไม่ยอมกระทำเด็ดขาดดวงตาเหม่งแชฮุนทอแววปวดร้าวขึ้นเนื่องเพราะมันทราบว่าคำพูดเล็กบวงเทียนประโยคนี้ไม่ได้กล่าวผิดคำพูดนี้พอดีจี้ถึงใจดำของมัน เล็กบ่วงเทียนกำลังชื่นชมต่อความปวดร้าวของมันดวงตาปรากฏแววพึงพอใจกล่าวเสียงเนิบนาบ แต่คนชาญฉลาดมักมีโรคประการหนึ่งคนฉลาดล้วนขลาดเขลากลัวตายคนที่กลัวตายย่อมไม่ประกอบอาชีพนี้ เล็กบงเทียนกล่าวว่านั่นเนื่องเพราะการก่อนท่านยังไม่ชาญฉลาดพอแต่ตอนนี้ท่านตระหนักว่าการมีชีวิตอยู่เป็นเรื่องประเสริฐเลิศยิ่งไม่ว่าอย่างไรย่อมดีกว่าความตายมันยิ้มพลางถามว่าท่านทราบหรือไม่ว่าผู้รุดมาไม่คู่เรียกว่าเอียบเสียงหมิ่งแชฮุนกบกรามกรอดเล็กบงเทียนกล่าวอีกว่าท่านย่อมทราบเพียงเพราะมันเป็นสหายที่ดีที่สุดของท่านแต่ท่านกลับเบิ่งตาดูมันถูกฆ่าทิ้งโดยปราศจากปฏิกิริยาใดนั่นเป็นเพราะเหตุใดหรือ มันไม่รอเหม่งแชฮุนเอ่ยปากกล่าวต่อเนื่องเพราะท่านแปลเปลี่ยนเป็นชาญฉลาดขึ้นไม่ยินยอมตายร่วมกับมันต่อให้ท่านมีเหตุผลอื่นก็ล้วนเป็นการหลอกลวงตนเองเหม่งแชฮุนเจ็บแปลบปราบใจขึ้นมามันเบิ่งตาดูเอียบเสียงถูกฆ่าทิ้งจริงเฝ้าอธิบายต่อตัวเองว่าสาเหตุที่ทำเช่นนี้เพียงเพราะไม่ต้องการให้การเสียสละของเอียบเสียงแปรเปลี่ยนเป็นไร้คุณค่าความหมาย มันต้องมีชีวิตสืบต่อตามเจตนารมณ์ของเอียบเสียง แต่ตอนนี้คำพูดเล็กบ่งเทียนกลับคล้ายเข็มแหลมคมทิ่มแทงใส่ขั้วหัวใจมันเม่งแชฮุนพลันพบว่าตนเองไม่ได้ยิ่งใหญ่ดังที่คาดคิดไว้มันที่วางตัวเช่นนี้อาจสืบเนื่องจากขาดกล่าวกลัวตายตอนนี้มันไม่ต้องการตายจริงๆเล็กมงเทียนกล่าวช้าๆท่านกล่าวไม่ผิดจนบัดนี้ยังไม่มีผู้ใดระแวงสงสัยเราเราสามารถเปิดโปงเจตนาการมาของท่านให้ทั้งหมดมุ่งเป้าจู่โจมมาอย่างท่านมันเพ่งตามองเหม่งแชฮุนคล้ายมองดูมุสิกใต้กรงเหล็ก ใต้กรงเหล็กกล่าวต่อ ดังนั้นท่านหากต้องการมีชีวิตสืบต่อได้แต่ปฏิบัติตามคำสั่งเราไม่มีหนทางเลือกเฟ้นอื่นอีกเหม่งแชฮุนกำหมัดแนบแน่นกล่าวว่ามาดว่าข้าพเจ้าลงมือผลสุดท้ายยังไม่ใช่ต้องตายเช่นกัน ท่านหากกระทำได้ประเสริฐเราอนุญาตให้ท่านมีชีวิตสืบต่อเราสามารถเสาะหาบุคคลอื่นตายแทนท่านทำลายโฉมหน้าคนผู้นั้นให้บุคคลอื่นเข้าใจว่าเป็นท่านยิ่งนั้นท่านก็สามารถหลบลี้หนีหน้าเสาะหาสถานที่ซึ่งไม่มีผู้ใดรู้จักท่านพักพำนับเพียงขอเพียงท่านไม่มารังควานเราก็ไม่มีผู้ใดรังควานท่านมันยิ้มแล้วกล่าวต่อเราถึงกับสามารถจ่ายค่าตอบแทนจำนวนมหาศาลแก่ท่านให้ท่านมีชีวิตอย่างสุขสบายกว่านี้คนผู้หนึ่งขอเพียงมีชีวิตอย่างสุขสบายแม้ไม่ทรงเกียรตินักก็คู่ควรยิ่งรอยยิ้มมันหน้าหวั่นไหวใจถ้อยร้อยวาจายิ่งเย้ายวนจิตใจผู้รับฟังเม่งเชื่อหุนกล่าวอย่างลังเลว่า ข้าพเจ้าไหนเลยเชื่อถือวาจาของท่านได้ท่านมิอาจไม่เชื่อถือเนื่องเพราะนี่เป็นโอกาสเพียงหนึ่งเดียวของท่านท่านไม่มีหนทางเลือกอื่นอีกเล็กบุงเทียนไปแล้วก่อนไปยังกล่าวด้วยความเชื่อมั่นว่าท่านตระเตรียมตัวเถอะทางที่ประเสริฐอย่าได้เล่นลวดลายใดเนื่องเพราะเราจับตาดูท่านอยู่ตลอดเวลามันย่อมไม่เชื่อถือเม่งแชฮุนแต่ทราบว่าเม่งแชฮุนไม่อาจเล่นลวดลายใดอีกเม่งแชฮุนเช่นกับเฉกเช่นกับปลาในร่างแหมัน มาดว่า <coughs> หรือว่าเราไม่มีหนทางสายที่สองให้เลือกเฟ้นจริงๆมาดว่าไม่มีหนทางสายอื่นจริงๆเม่งแชฮุนก็ไม่อาจเดินสู่เส้นทางสายนี้เราไม่อาจฆ่าเล่าแปะไม่อาจฆ่าบิดาเสี่ยวเตี๊ยบเด็ดขาดอย่าว่าแต่คำพูดที่เล็กบงเทียนบ่งบอกออกมาเม่งแชฮุนไม่เชื่อถือแม้สักคำเดียว เม่งแชฮุนทราบดีว่าเล็กบวงเทียนไม่ยอมปล่อยให้มันมีชีวิตสืบไปเด็ดขาดอย่างนั้นเรามีแต่หนทางตายสายเดียวความตายบางครั้งนับเป็นการปลดเปลื้องอันประเสริฐประการหนึ่งก่อนหน้านี้เม่งแชฮุนเคยคาดคิดตัวเองจะช้าเร็วต้องใช้วิธีการนี้ปลดเปลื้องแต่ตอนนี้เล่า สนธยาของฤดูใบไม้ร่วงคล้ายกลายมารวดเร็วเป็นพิเศษดอกเบญจมาศแม้เริ่มร่วงโรยราแต่ใต้อาทิตย์สนธยาดูไปยังสวยงามไกลปานนั้นเบญจมาศก็เฉกเช่นกับผีเสื้อขณะที่มันเบ่งบานสะพรั่งที่สุดก็เริ่มอับเฉาโรยรานี่ใหญ่มิใช่ว่าเรื่องน่าเศร้าเสียใจที่สุดประการหนึ่ง เม่งแชฮุนพลันนึกถึงคำพูดของเซี่ยวเตี๊ยบขึ้นมาชีวิตของผีเสื้อแม้เปราะบางดังดอกไม้สดแต่มันมีชีวิตอย่างหอมจรงมีชีวิตอย่างเพลิดเพลินแม้ตายไปยังหลงเหลือผู้คนชมดูชีวิตของคนใหญ่มิใช่เป็นเฉกเช่นกันคนเมื่อหนึ่งสามารถมีอายุยืนยาวปานใดหามีความสำคัญไม่ประการสำคัญคือต้องดูว่ามีชีวิตเยี่ยงไรมีมีชีวิตอย่างมีคุณค่าหรือไม่ ในลมยามเย็นพลันหอบเสียงกระดิ่งไพเราะสนอโสดแว่วมาเม่งแชฮุนใจเขม็งตึงเครียดพลันผุดลุกขึ้นก้าวยาวๆออกไปเราไม่อาจตายเด็ดขาด มันยังไม่เคยผ่านชีวิตสุขสมมาอย่างแท้จริงดังนั้นไม่อาจตายเด็ดขาดแต่ต้องทำอย่างไรจึงสามารถมีชีวิตสืบต่อสายลมฤดูใบไม้ร่วงเย็นเยือกกระทั่งเบญจมาศก็ถึงเวลาโรยราโดยเฉพาะเบญจมาศพุ่มนี้ เบญจมาศพุ่มนี้เบ่งบานก่อนที่สุดผลิบานสวยงามที่สุดดังนั้นร่วงโรยราเร็วที่สุด เล่าแปะใช้ปลายนิ้วลูบไล้กลีบเบญจมาศอันเปราะบางจิตใจพลันบังเกิดความสะทกสะท้อนอย่างใหญ่หลวง นิ้วมือของท่านแม้ยังมั่นคงเปี่ยมพลังเฉกเช่นเมื่อวัยฉกรรจ์แต่อารมณ์และความรู้สึกกลับแตกต่างจากวัยเมื่อฉกรรจ์ วัยเมื่อฉกรรจ์ท่านไม่นำพาต่อทุกเรื่องราวเบญจมาศแม้โรยรายังมีดอกเหมยดอกเหมยแม้ร่วงโรยยังมีดอกท้อในเมื่อเรามีดอกไม้สดให้โชยชมทุกฤดูกาลยังต้องสะทกสะท้อนต่อไม้ดอกที่ร่วงโรยอับเฉาเล่าดอกไม้หากโรยราก็ปราศจากคุณค่าใดๆไม่ควรคู่กับการให้ท่านรำลึกถึงอีกผู้คนก็เช่นเดียวกันท่านไม่เคยเศร้าเสียใจต่อผู้ตายมาก่อนเนื่องเพราะผู้คนพอตกตายก็แปลเปลี่ยนเป็นไร้คุณค่าท่านไม่เคยแยแสต่อสิ่งที่ไร้คุณค่าใดๆแต่ตอนนี้ทัศนคติของเล่าแป๊ะค่อยๆเปลี่ยนแปลง ท่านเริ่มพบว่าคุณค่าของคนผู้หนึ่งในสายตาท่านไม่ใช่อยู่ที่เป็นหรือตายหากแต่ขึ้นอยู่กับน้ำใจระหว่างท่านกับคนผู้นั้นหรือนี่เป็นความรู้สึกของชายชราหรือหรือเราชราแล้วจริงๆเล่าแป๊ะถอนใจเบาๆพอเงยหน้าขึ้นก็ได้เห็นเม่งแชฮุ้นเดินตรงมาสีหน้าเม่งแชฮุ้นแม้หนักอึ้งแต่ฝีเท้ากราบเขี้ยวคล่องปราดเปรียวยิ่งใต้ม่านสนธยาดวงตาเม่งแชฮุ้นยังเจิดจ้าเป็นประกายผิวกายยังราบลื่นปราศจากริ้วรอยเหี่ยวย่นกล้ามเนื้อยังแข็งแกร่งเปี่ยมพลังดีดสะท้อนร่างยังคงตั้งตรงแนว ร่างยังคงตั้งตรงแน่วแน่ดุจปลายทวนมันยังหนุ่มฉกรรจ์เล่าแป๊ะพอพบเห็นบุรุษหนุ่มผู้นี้จิตใจพลันบังเกิดความนิยมเลื่อมใสขึ้นความจริงมีแต่ซุนเกี่ยมเป็นเครื่องประโลมใจเพียงหนึ่งเดียวของเล่าแป๊ะเป็นสื่อยืดอายุขัยเพียงหนึ่งเดียวแต่ตอนนี้ซุนเกี่ยมตายไปแล้วในโลกไฉนมีคนชราจำนวนมากดำรงคงอยู่ซุนเกี่ยมกลับต้องตายเม่งแชฮุ้นเดินถึงเบื้องหน้าเล่าแป๊ะหยุดยั้งลงเล่าแป๊ะพลันกล่าวว่าหรือลุกเฮียงชวงไม่บอกต่อกับท่านท่านไม่ทราบตอนนี้เป็นเวลารับประทานอาหารเม่งแชฮุ้นตอบว่าลุกเฮียงชวงเคยบอกแล้วสีหน้าเล่าแป๊ะแปรเปลี่ยนจนปั้นยากกล่าวว่าท่านทราบหรือไม่ว่าเราไฉนเลือกช่วงเวลานี้ออกมาเดินเล่น เนื่องเพราะท่านไม่ต้องการให้ผู้อื่นรบกวนดังนั้นท่านไม่บังควรมาเม่งแชฮุ้นพลันยิ้มออกมากล่าวว่าท่านคงคิดไม่ถึงว่าตอนนี้ข้าพเจ้าตอนนี้ความจริงสมควรอยู่ตำแหน่งใดความจริงสมควรอยู่ตำแหน่งใดหรือทุอยู่ที่นี่มันพลันถอนต้นเบญจมาศเบื้องหน้าเล่าแปะขึ้นเผยเห็นถ้ำโพรงใต้ไม้ดอกเล่าแปะจับจ้องมองถ้ำโพรงนั้นดวงตาทอแววครุ่นคิดผ่านไปเนิ่นนานจึงกล่าวช้าๆท่านคิดอยู่ที่นี่เพื่อทำอะไรหรือเพื่อฆ่าท่านเล่าแปะพลันเงยหน้าขึ้น จับจ้องมองเม่งแชฮุ้นแต่สีหน้าปราศจากแววตื่นเต้นตระหนกเพียงจับจ้องมองมันอย่างเย็นชาคล้ายกับจะมองทะลุซึ้งถึงหัวใจมันเม่งแชฮุ้นกล่าวเสริมว่าข้าพเจ้ารุดมาคราวนี้เพราะเพื่อฆ่าท่าน เล่าแป๊ะเงียบงันอีกนิ่งนานพลันฉีกยิ้มออกมากล่าวว่าท่านเข้าใจว่าเราไม่ทราบหรือเม่งแชฮุ้นกลับใจหายว่าโพร่งว่าท่านทราบเหรอเราทราบแต่แรกว่าท่านไม่ใช่ชิงตงเต็งท่านทราบได้อย่างไร รูปลักษณะของท่านไม่คล้ายเป็นคนใช้ชีวิตอยู่กลางท้องทะเลตั้งแต่เล็กอาศัยอยู่เรือชั่วนาตาปีเม่งแชฮุ้นหน้าแปรเปลี่ยนเป็นซีดขาวมันแม้ไม่อาจเห็นสีหน้าตนเองในยามนี้แต่ก็คาดคะเนออกได้แผนปฏิบัติการครั้งนี้ความจริงแนบเนียนไร้พิรุธเม่งแชฮุ้นเข้าใจตลอดมาว่าแผนการของกอเล่าตัว รอบคอบรัดกุมยิ่งคิดไม่ถึงยังคำนวณผิดประการหนึ่งเม่งแชฮุ้นประเมินเล่าแป๊ะต่ำทรามไปไม่ว่าผู้ใดก็ไม่บังควรประเมินเล่าแป๊ะจนต่ำทราม จบตอน